คุณฟังความสัมพันธ์ระหว่างไทยและซาอุดีอาระเบียที่ดีขึ้นตามลำดับนะคะก็ต่อไปก็จะมีการเจาะตลาดการท่องเที่ยวในซาอุดีอาระเบียเพิ่มขึ้นนะคะคุณฟังทางด้านของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะคุณพิพัฒน์รัชกิจประการค่ะ ก็พูดถึงเรื่องของธุรกิจการท่องเที่ยวบอกว่าตัวเลขล่าสุดนะคะ ตั้งแต่เราเปิดประเทศมาวันที่1ถึง10พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยจำนวนนักท่องเที่ยวซาอุดิอาระเบียนั้นเติบโตอย่างก้าวกระโดดถึง 4,777 คนค่ะคุณผู้ฟังก็เรียกว่าเป็นการ ส่งเสริมธุรกิจการท่องเที่ยวระหว่างไทยและก็ซาอุดิอาระเบียนะคะที่จะเข้ามาท่องเที่ยวอย่างประเทศไทยมากยิ่งขึ้นประเทศไทยของเราก็ยังมีอะไรที่นักท่องเที่ยวเนี่ยเขาคิดถึงแล้วก็อยากมานะคะเพราะฉะนั้นคนไทยทุกคนต้องร่วมใจกันเป็นเจ้าภาพต้อนรับนักท่องเที่ยว ทุกๆชาติให้ดีที่สุดเพื่อความเจริญของเศรษฐกิจไทยนะคะก็ฝากไว้กับทุกๆคนเลยที่เวลามีโอกาสได้เจอกับนักท่องเที่ยวต่างชาติโดยเฉพาะด่านแรกเลยก็คือบรรดาผู้ขับขี่รถแท็กซี่นะคะท่านนะถือเป็นกลุ่มอาชีพแรกเลยที่เป็นเจ้าภาพในการต้อนรับนักท่องเที่ยวค่ะท่านนายกรัฐมนตรีนะคะท่านได้กล่าวแสดงความยินดีค่ะในโอกาสที่ไทยและซาอุดิอาระเบียนั้นมีพัฒนาการความร่วมมือทางเศรษฐกิจและท่องเที่ยวอย่างเป็นรูปธรรมค่ะ คุณธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะเปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมยินดีต่อความสัมพันธ์ไทยและซาอุดิอาระเบียที่มีพัฒนาการและความคืบหน้าในการส่งเสริมความร่วมมือทางเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวอย่างเป็นรูปธรรมมากขึ้นโดยเมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม 2565 นายดอนปรมัตถ์วินัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศได้นำคณะผู้แทนภาคเอกชนเดินทางไปเยือนซาอุดิอาระเบียนะคะเพื่อกระชับความร่วมมือด้านการค้าและการลงทุนและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานำคณะผู้ประกอบการท่องเที่ยวไทยทำการตลาดการท่องเที่ยวไทยในซาอุดิอาระเบียค่ะ ทั้งนี้การเดินทางครั้งนี้ก็เป็นการเดินทางอย่างเป็นทางการของรัฐร่วมกับเอกชนครั้งแรกในรอบ 32 ปีค่ะเชื่อมั่นว่าจะทำให้สัดส่วนส่งออกของไทยไปซาอุดิอาระเบียนั้นดีขึ้นโดยหอการค้าไทยประเมินว่าสัดส่วนการส่งออกจะเพิ่มกลับมาอยู่ที่ร้อยละ 2.2 ใกล้เคียงกับในปี 2532 จากเดิมเนี่ยก่อนหน้านี้มีมูลค่าประมาณ 45,000 ล้านบาทคิดเป็นเพียงร้อยละ 0.6 ของการส่งออกทั้งหมดรวมทั้งคาดว่าหลังการเดินทางเยือนจะทำให้ปริมาณการค้ารวม2ประเทศนั้นขยับขึ้นมาอยู่ที่ 150,000 ล้านบาทค่ะโดยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศได้ใช้โอกาสในการเดินทางครั้งนี้หารือเพื่อซื้อปุ๋ยเคมีจากซาอุดิอาระเบียเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรไทยแก้ไขปัญหาการขาดแคลนปุ๋ยเคมีของไทยและก็ร่วมเป็นสักขีพยานในการลงนามบันทึกความเข้าใจการจัดตั้งสภาความร่วมมือไทยซาอุดิอาระเบียนอกจากนี้ในวันที่ 16 พฤษภาคม 2565 รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ยังเป็นสักขีพยานในการลงนามความร่วมมือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ททท. และสายการบินซาอุเดียนะคะซึ่งเป็นสายการบินแห่งชาติของซาอุดิอาระเบียใหญ่เป็นลำดับที่ 3 ของภูมิภาคตะวันออกกลาง ในเชิง รายได้เนี่ยนะคะโดยภายใต้บันทึกข้อตกลงนี้ทางด้านของททท.และสายการบินซาอุเดียนั้นจะร่วมกันหารือขยายความร่วมมือส่งเสริมการท่องเที่ยวไทยในกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวซาอุดิอาระเบียค่ะและก็สร้างความเชื่อมั่นต่อการท่องเที่ยวไทยท่านนายกรัฐมนตรีก็เชื่อมั่นว่าความสัมพันธ์ทวิภาคีระหว่างไทยซาอุดิอาระเบียนั้นยังมีศักยภาพและโอกาสเพื่อประโยชน์ของทั้งสองประเทศอีกมากและก็การเยือนของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของซาอุดิอาระเบียนั้นจะสามารถสานต่อและขับเคลื่อนความร่วมมือด้านเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวระหว่างกันและแสดงถึงความมุ่งมั่นสะท้อนเจตนารมณ์ของไทยในการผลักดันความร่วมมือระหว่างหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนไทยซาอุดิอาระเบียสร้างโอกาสในการค้าและการลงทุนผ่านการจับคู่ทางธุรกิจขยายการส่งออกสินค้าไทยไปยังซาอุดิอาระเบียนะคะแล้วก็ส่งเสริมการไปมาหาสู่ระหว่างประชาชนผ่านการทางการท่องเที่ยวค่ะรวมทั้งยังเป็นโอกาสให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ติดตามข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรีในการแก้ไขปัญหาเรื่องปุ๋ยเคมีให้กับเกษตรกรไทยท่ามกลางปัญหาขาดแคลนปุ๋ยผ่านการแสวงหาพันธมิตรใหม่อย่างซาอุดิอาระเบียอีกด้วยนะคะก็เป็นข่าวดีประเทศไทยที่นำมาฝากแฟนๆรายการ FM 97 ของเราค่ะ